ที่จะบูชาวัตถุมงคลหน้าตู้นะเราจะบูชาได้เลยรายละเอียดเอาเข้าไปเติมทีเดียว
บางคนเพิ่งเคยถูกครั้งแรกนะครับ แต่ละร้านแล้วแต่พี่เลยจะนำสิ่งของอะไรมาถวายเพราะเราไม่รู้กับพี่ครับเงินเราก็ไม่ได้รับกับพี่นะเอาที่พี่สบายใจเรานำสิ่งของมาด้วยความเต็มใจ น้องดอกฝ้ายอายุแค่ยี่สิบกว่าเองนะครับด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรก็แล้วแต่แต่เขามีความตั้งใจนะครับ น้องก็มีความตั้งใจ ผมอาจจะเป็นไปได้แล้วโดยอะไรยาไว้ เป็นเป็นเรื่องที่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรแต่เหตุที่ให้มาไลฟ์
ลงมาประทานกับพระพรชัยให้แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายณการบัดนี้ ด้วย มี พ่อแก่ฤาษี ทั้งร้อยแปดพระองค์ เสด็จลงมาประสิทธิประทานพรณ บัดนี้ พระเจ้าค่ะ สิทธิกิจ
ทำพิธีนี่แหละนะคนรักตัวเอง นะคน
ก็ยุติแล้วนะ
จะ กับสำหรับ
แต่ไมค์มันดังเอา
ภาเว นะ วินาสเมน ตุ ทุกสายยานทุกบารมี ขอทรงเสด็จลงมา ประทานทรัพย์ประ เอหิเอชานะมามิ อายตุโหนโต วันตุเม สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิก
ทำพิธีนี่แหละนะคนรักตัวเอง นะคน
ก็ยุติแล้วนะ
จะ กับสำหรับ
แต่ไมค์มันดังเอา
ภาเว นะ วินาสเมน ตุ ทุกสายยานทุกบารมี ขอทรงเสด็จลงมา ประทานทรัพย์ประ เอหิเอชานะมามิ อายตุโหนโต วันตุเม สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิก
ท่านก็จะต่อด้วยการเจิมมือเปิดดวงเศรษฐีใหม่ จนครบทุกคนที่ต่อแถวเป็นที่เรียบร้อย
ลงรักหน้าทองอีก
ท่านจะ อ่า
ห้าพันรวมหนึ่งพันบาท
ครับเป็นที่เรียบร้อยอานิสงส์ไปต่อก็คือการนำฟักทองไปบริจาคให้การโรงพยาบาล ต่อชีวิตต่ออายุอานิสงส์จะบังเกิดเกิดกับผู้ที่ได้กราบไหว้สักการะพระรหัสนะจะมีสามพิธีนะการถวายข้าวสารพิธีแรก แล้วก็ลงพระลักษณ์หน้าทองพิธีสอง พิธีสามก็เจิมมือเปิดดวงเศรษฐีสาม ตอนท่านไปติดตามเพจปลอมนะโอ้เพจปลอมเป็นมิจฉาชีพมีเยอะ ลองพิมพ์ดูว่ากุมารทองเจ้าสัวเฮงโอ้ขึ้นเป็นร้อยเป็นพันเพจเลย อนุญาตเนาะนะครับ หรือท่านใดที่จะโอนก็โอนด้านนอกให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเข้าไปด้านในก็เอาสลิปนั้นโชว์ให้เจ้าหน้าที่ดู นะแล้วก็ประกอบทำพิธีนะ
วิดีโอสิบวินะครับ
ค่ะ
นี้ มาจากไหนครับ
มาจากสปปลาวค่ะเป็นคนสวรรณเขตค่ะ
อืม อืมมาลงนะพระลักษณ์หน้าทอง
ใช่ค่ะ
เรามากี่รอบแล้วครับเนี่ย
เฮ้ยรอบนี้รอบที่สิบแล้วค่ะ
อ๋อเป็นสิบรอบแล้วคือมาแล้วดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
อืม
มามาทุกครั้งก็ดีขึ้นทุกครั้งค่ะ ก็ได้ยอดขายมาขอกับค้าขายค่ะ
อืม อืม
มาขอยอดขายอย่างเดียวเลย
แต่ยอดดี
อยาก ขายยอดดี รอบนี้ก็มาขอยอดขายอีกได้ตามเป้าก็กลับมาอีกค่ะ ก็จะได้เห็นอีก
อ่ะ อ่าเอาวินะ
ค่ะ ค่ะ
เค